ใครไม่มีก็เอาให้ครบหมดเลยนะ
ทุกคนครับวันนี้หนึ่งบดินทร์ได้รับเกียรติจากวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับซึ่ง
เอาครบหมดเลย ให้ท่านรองด้วยให้ผู้ติดตามท่านรองด้วย
มีพ่อแม่พี่น้องชาวน่าน นะครับทั้งผู้ใหญ่ทางฝั่งสงฆ์แล้วก็ฝั่งฆราวาสนะครับ
เอามาให้ท่านหน่อย พระเณรของเราทุกรูปเลยลูกเตรียมพร้อม
มาพร้อมหน้าพร้อมตาที่จะ สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็จุดโคม
เตรียมไม่ขีดเตรียมเทียนให้โยมด้วยนะ
500 ดวงด้วยกัน 500 อัน 100 โคมนะ
โย มไม่
ร่วมกันที่วัดพระธาตุช้างค้ำครับดูคึกคักมากยิ่งใหญ่มาก
ใครไม่มีเทียนยกมือขึ้นเพื่อจะมาต่อจากโคมนี้ไปปล่อยเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นพร้อมกัน
นี่ครับ นี่ครับ คึกคักมากครับ แล้วก็หนึ่งบดินทร์จะได้ร้องเพลงมนต์รักพระธาตุช้างค้ำ
ใครไม่มีเทียนยกมือขึ้น เยอะเลยลูกถนนเอาเทียนไปให้โยมหน่อย
ในขณะที่ทุกคนปล่อยโคมขึ้นบนท้องฟ้า
เอาเทียนไปให้โยมหน่อย
ความงดงามนี้ความยิ่งใหญ่นี้อยากให้ทุกคนทั่วโลกได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาเทียนไปให้โยมหน่อย
ทุกคนครับ
เลอปลาจิต ปลังมจาริสุปดากินังกายกรรมังวาจากรรม ปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเต นันทิวัตโนเอวังทวะวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปลาจิต คะเลอปลาชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล
ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันครับ นันทบุรียิ่งใหญ่โอ รา คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน สุดยอดมาก ได้มาพบได้มาเจอ ได้มาเห็นสัมผัสนั้นดังว่าฉันมาเยี่ยมเมืองแมนแสนไกล ใจมุ่งมาทำบุญใหญ่สักครั้ง งานตานกวยสลากวัดหลวงไกล ปรารถนา มาร่วมบุญให้กุศลน้อมนำหล่อเลี้ยงหวังแค่เพียงใจสงบเป็นธรรมทาน อ่ะท่อนนี้ร้องดัง ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดี ถวายกราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรี ศรีสา กยา มุนี ๆอ่ะท่อนนี้ขอพรปีใหม่ มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโช คดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน
สาธุสาธุสาธุทุกคนครับพระธาตุช้างค้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ สวยงามมากๆพระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตผู้คนมา619 ปีในวันนี้นะครับวันที่ 1 มกราคมเป็น619 ปีครับเพราะฉะนั้นใครต้องการความมั่นคงในชีวิตมาที่นี่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ขับร้องเพลงนี้ไปด้วยกันอ่ะหันหน้าไปที่พระธาตุช้างค้ำครับ อีกหนึ่งรอบ
ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวายกราบลงตรงหน้าพระพุทธานันทบุรีศรีสากยามุนี
ท่อนนี้ดัง
ๆมาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วของภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน โอ้โห
ถ้าเป็นไปได้ทุกท่านครับอยากให้ทุกท่านคุกเข่าลงไปด้วยกันครับ ด้านหน้าเบื้องหน้าเรานะครับมีพระวชิราภินันท์ นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับท่านอยู่ด้านหน้าของเราทุกคนและด้านหลังของท่านคือพระธาตุช้างค้ำ619 ปีวันนี้เป็นความโชคดีของคนไทยทั้งประเทศทั้งที่อยู่ที่นี่และชมอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชาพม่าสิงคโปร์มาเลเซียที่เป็นแฟนคลับของหนึ่งบดินทร์อยู่ด้วยหนึ่งบดินทร์ขออนุญาตเป็นตัวแทน สื่อสารบรรยากาศในวันนี้ให้ทุกคนได้รับบุญเช่นเดียวกันทุกคนที่อยู่ที่นี่คือมหาเศรษฐีและทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านคือมหาเศรษฐีที่มีความสุขสุขภาพร่างกายสาธุดังๆให้ลั่นไปจนถึงทั่วโลกเลยนะครับขอพรสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนึกเอาวันนี้ได้สำเร็จตั้งแต่วันนี้ปี 2568 2025 เป็นต้นไป 1 2 3 สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปตมาจะพรมนะ พุทธมนต์ของสมเด็จพระสังฆราชนะ
ปาจีนฉะเชิงเทรา โอมาน่าน ยินดีต้อนรับมากๆนะครับยินดีต้อนรับมากๆครับ
ทำดีมากเลยค่ะ
โอ้ วันนี้สวยมากเลยเนาะสวยมากๆเลยสวยตั้งแต่ หล่อด้วยจริงเหรอครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังอยู่ที่ลานนู้นแล้วก็มาฟังตรงนี้
เหรอครับโอ้ขอบคุณมากดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับผม ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปด้วยก็ได้นะครับมาได้ครับได้ครับมาครับมา เดี๋ยวในทีมงานผมนอกจาก
ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวาย กราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรีศรีศากยามุนี